นมัสการครับอาจารย์
เออเจริญพรโยมเจริญพร
อืมจังว่า มาตามนี่คือเก่าล่ะมาตามความคืบหน้า เป็นจังไดเป็นแต่ แล้วง่ายบ่ห้องน้ำห้องในหมู่เฮาก็ได้
แต่ว่าสร้างมันก็มาเอาเงินนะ มาเอาเงินไปซื้อของ
เมื่อเช้านี่บ่
เออไปซื้อของค่าสร้างค่าเหล็กค่าหลาเพิ่นซื้อเสาปูนแน่
อืมเงินพอแล้วบ่อาจารย์พอแล้วบ่
ก็บ่ก็บ่ได้พอแล้วก็จะก็รอญาติโยมมาละ
อืม
ส่วนเงินก็บ่ได้พอ แต่ทั้งเบิดมันก็ แปดหมื่นเก้าหมื่นกว่าบ่
เก้าหมื่นหก
อืมเก้าหมื่นหก
ที่ที่เฮาเว้ากันมื้อนั้น
แต่เฮามีเท่าใดเฮาก็ทยอยให้เพิ่นไปไปซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์
สร้างคนน่ะเบิกเท่าไหร่ล่ะ
เบิกไปสามหมื่นบ่
เบิกสามหมื่น
สามหมื่นบ่เท่านี้สามหมื่น
โอ้เบิกไปสามหมื่น
ครับ
เพิ่นเพิ่นตั้งเบิกสามหมื่นบ่เฮ้เฮ้จังไดเฮ็ด
เออเพิ่นสิเบิกไปซื้อของว่าซั่น
เบิกไปซื้อของสามหมื่น
ครับ พวกพวกเฮ็ดหลังคาเฮ็ดเหล็กนี่
โอ้
แต่พวกปูนก็ต่างหากเนาะแม่นบ่
เอาแปลแปลว่าเขาเจ้าเหมาคนละช่วงกันบ่
เมาคนละคนละหมู่ พวกสร้างปูนต่างหากกัน
โอ้ เออเอาง่ายๆว่าผู้เฮ็ดอ่าโครงหลังคากับว่างเสากับว่างฐานไว้ให้นี่อีกผู้หนึง
ครับแม่น
อีกชุดหนึ่ง
คนละเจ้า
และชุดก่อฉาบ เทิงเบิดแล้วก็ชุดปูกระเบื้องนี่อีกชุดหนึ่ง
เออ
จำบ่
เออแม่นแม่น
เพิ่นเหมาเท่าใดชุดว่างโครงหลังโครงหลังคานี่เทิงเบิด
มันเท่าไหร่สามหมื่นเท่าไหร่บ่ ค่าสร้างมันสองหมื่นกว่าบ่มันสามหมื่นเขาก็ลืมนี่ล่ะ
สามหมื่นเจ็ดบ่
สามหมื่นเจ็ดบ่เออ
แม่นบ่
อืมมันสิแม่นเออ
ได้ยินอาจารย์เว้าเพิ่นๆว่าสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดล่ะค่าสร้าง
อืม
อืม แต่หมู่
เอาแล้ว
หมู่
เพิ่นเบิกเพิ่นเบิกไปสามหมื่นเหลือเจ็ดพันซะบ่ คือคือบ่ให้เพิ่นเห็นเบิดกัน
เออเออ จังว่าเดี๋ยวเงินก็บ่ทันนี่ปานใดนะยันเที่ยหมู่สร้างปูนมาเบิกอีกก็สิบ่มีแนวให้เพิ่นจังซี่นะ
โอ้
เพราะมันมีสองสองจุเนาะสองคนสองเจ้าเนาะ
พ่อไปฮะนี่ว่าว่าแล้วเงินที่โอนมาเฮ็ดห้องน้ำห้องในพ่อไป
เออไม่เรื่องก็บ่ได้พอแล้วก็ถ้า ถ้าพี่น้องมาทำบุญนำล่ะ เอฟซีมาทำบุญทำบุญนำ
โอ้ครับผมครับ ครับ
ส่วนเงินบ่ก็บ่ได้พอดอก
อืม
อืม
เมื่อใดเพิ่นสิลงมือเฮ็ดฮะนี่ผมจะได้มาถ่ายทำให้
อันแล้ว อืมแต่ว่าเพิ่นก็ไป
เอฟซี เบิ่ง
ว่าเพิ่นสิไปซื้อเหล็กซื้อของเด้อล่ะมื้อนี้
บ่
อืม
เพิ่นสิลงมือเมื่อใดอาจารย์ฮู้จักบ่
ก็สิเบิ่นมื้ออื่นบ่มื้อมื้อใดบ่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะติประมาณนี้
โอ้ แต่ว่าผมมาผมเห็นเสาแต่นี้ผมก็เลยถามว่าเป็นจังไดมันพ่อหรือบ่เป็นแต่พ่อเฮ็ดพ่อนั่นหรือบ่
เออ
คันสมมุติว่าพ่อแล้วผมก็สิปิดปิด
บ่
อันนี้ผมก็สิอืมผมก็สิปิดบอกว่าเออพ่อแล้วเด้อห้องน้ำห้องในก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ยก็สิเว้าบอกเพิ่นตัวเนาะ
บ่พอแล้ว บ่ บ่เพิ่นพอบ่พออยู่ อืม เนาะก็ต้องรอสร้างเนาะ
ครับผม
เพิ่นไปซื้อของซื้อหยังแล้วเพิ่นเอามา เพิ่นสิมามื้อนี้บ่มื้ออื่นก็ต้องรอเพิ่น
อืม
แต่ว่าส่วนอุปกรณ์เรื่องเงินเรื่องหยังนั่นปัจจัยก็บ่ได้พอดอก
โอ้
มีส่ำใดก็เฮ็ดไปส่ำนั้นก่อนว่าซั่น
อันนี้เฮาเฮาเฮ็ดเป็นส่วนก็เนาะเฮ็ดห้องน้ำก็เนาะอาจารย์เนาะ
เออเฮ็ดเป็นส่วนของน้ำก่อน
อ่ามาเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ค่อยไปเฮ็ดห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำรวม
ห้องน้ำร่วม
แล้ววันนี้ก็สิไปเฮ็ดห้องน้ำให้พระภิกษุแต่ละ
แต่ละ
ไอ้แต่แต่ละหม่อง
แต่ละกุฏแต่ละหม่อง
เอ่อเฮ็ดเฮ็ดกุฏแล้วเฮ็ดห้องน้ำในพร้อมจังซี่บ่มันจังได
เออ เฮ็ดกุฏเลยเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้เอาง่ายๆว่าเอาห้องน้ำส่วนนี้ก็เนาะ
อ่าส่วนนี้ก่อน
อันกับกุฏกับห้องน้ำแต่ละกุฏแต่ละรูปนี่ก็อีกต่างหากกันบ่
แม่น
อืมจังซั่นเพราะว่าหลายคนเพิ่นถามมาเพิ่นถามว่า ไอ้เฮ็ดจังไดเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดจังไดเฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องบ่ลางคนเพิ่นอยากเหมาเป็นห้องจังซี่นะ
อืม
ก็เลยบอกว่า เฮ็ดที่แรกอีหลีนี่คือห้องน้ำรวมซะก่อนเพิ่นสิเฮ็ดหาห้องก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังซั่น
อืม ก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปซะก่อนเนาะที่เอาเงินบ่ทันพอครับบ่ทันกล้าว่าไปหลายบ่
ครับ ครับผม
บ่ได้แจ้งไปหลายเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเบิ่งเงินนำจังซี่นะ
ครับ
อ่าที่แน่ๆคือเฮ็ดห้องน้ำร่วมห้องน้ำให้ไว้ญาติโยมมีนี่ซะก่อนื
อ ม
เมื่อต่อไปมีเงินมีทองถ้ามันมาส่ำใดเฮาก็ค่อยพิจารณาอีกไป
ค่อย
ห้องน้ำพระหรือว่ากุฏิพระน้อยพระใหญ่หลังน้อยหลังใหญ่ก็ว่าไป
อืม
น้ำร่วมของน้ำร่วมของพระแต่ละองค์แต่ละหม่อง
โอ้ยเนาะ
เนาะ ตอนนี้เขาก็จะรออยู่ดอกรอปัจจัยรอเงินจากพี่น้องเพิ่น
อัน
จากว่าสร้างน้ำทำบุญรอปัจจัยเพิ่นคือเก่านะแต่เพิ่นมีใจดีมีใจใจศรัทธาเนาะ
ครับ
ใจศรัทธาอยากมาบริจาคมาสร้าง ก็ ก็คือน้ำเพิ่นพุ่นละคือตอนน้ำเพิ่นพุ่นละมันพอได้พ่ออันนี้แล้วเนาะแม่นบ่ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
อืม
เอาบอกเรียกว่านี่ให้มันถือซะแล้วอาจารย์เอ้ยครับผม บอกเรียกว่านี่ให้มันถือเอ้า เปลี่ยนใดเปลี่ยนใดงวดนี้มีการเปลี่ยนแปลงจังไดบอกก็ได้ยินว่าได้ยินมิดแมวคือว่าอาจารย์คือว่าฝันคักแน่แต่คือว่ามามีมาซ้ำใส่หูคักแน่แท้
อืม ก็ได้ยินว่าซั่นล่ะ
ฝันบอกคือจังได
ในฝันใน
ฝันแต่เมื่อใดอาจารย์
ในนิมิตในฝันนี่ โอ้ยบัดมื้อวานนี่บ่มันมื้อคืนนี่บ่มื้อคืนบ่ประมาณมื้อวานก็ฝันวานนี่
เมื่อวานนี่ติ
อืม
ฝันเป็นจังไดอั่นเขาเจ้ามาว่าจังไดเนี่ย
เขาจะมาว่าตัวเลขเด้อ ศูนย์ห้าเก้าเด้อเพิ่นว่าซั่น
ปานนั่นบ่ได้เนี่ยอาจารย์
เออศูนย์ห้าเก้าเด้อ
บอกสามตัวซื่อๆนี่
บอกสามตัวซื่อนี่
สองตัวบอกว่าอาจารย์
สองตัวก็ก็บ่บอกหรอกแต่ว่าอืมตัวเก้าตัวเก้าห้านี่ที่มันเป็นหก เฮาเฮาคิดนะ
โอ้เฮาคือ
คือว่าสิเป็นหกคือสิเป็นเก้าแต่เพิ่นว่าห้าเก้าละศูนย์ห้าเก้า
อืมแต่ว่าอันได้ยินชัดๆแท้ๆนี่คือศูนย์ห้าเก้า
แม่น
หรือศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
อืม
วนไปเลยบ่ต้องกลับติ
เออหันไปซื้อทั้งบน
บ่
อืม
คือคือว่าบ่ต้องกลับนำมึงท่านบ่อาจารย์บุ้ย
บ่ต้องกลับเลย คัน คันซื้อล่างก็ซื้อล่างไว้นำ
เบิดอีกหน่อยบ่เนาะข่อยงวดนี่
เอาจะทิจะทิมล่างกันนะให้คันขึ้นบนก็ว่าเอาศูนย์ใส่
ครับ
นะ
ในฝันวางสั้น
แต่ว่า อืมส่วนนั้นหกห้าห้าหกนี่ใช้เก้าเป็นหกใช้หกหกเป็นเก้าจังซี่นะ
บ่อันในฝันน่ะวางสั้น
โอ้
เออว่าซั่นในฝัน
ตัวนี้เด้อไปซื้อบนวางสิบ่
ตัวนี้เด้ออืม เออ
บ่ต้องกลับพร้อมที่อาจารย์
บ่ต้องกลับพร้อม
โอ้ยข่อยอุกอังเลยบ่นี่
เสียงผู้หญิงผู้ชายบัด
โอ้ยอย่าเป็นเสียงมัน มันนี่ดังดังอยู่ไกลไหมแต่มันเสียงผู้หญิงมันเสียงผู้ชายนะ
กล้อง
อันนี้แต่เออนี่แต่เสียง
ได้ยินพ่อวำวำหนึ่งสิวะ
เออนี่ป้อมบำนะ
อืม
ตัวเรียกกันศูนย์ห้าเก้าเด้อศูนย์ห้าเก้าเด้อ เออวันที่หนึ่งเนี่ย ระหว่างศีล
โบ
ก็เรื่องของเมียห่วยผู้ใดมาบอกอยู่นี่แต่จนลุกมาซองว่ามันผู้ใดมาบอกอยู่หนังอยู่นี่ยังว่าห่วยบ่แม่นตัวฝันตัวนี้ท่านเนาะ
ครับ อืม
ตัวนี้พอมันน่ะ ก็เลยมาฟันธงมามั่นใจว่าตัวนี้แน่นอนตัวนี้
ครับ
แต่ว่าส่วนซุ่ม ซุ่มปล่อยไปหกตัวนี่ก็ก็อย่าลืมว่ามันบ่
ครับ
ที่ฝันบ่คิวนะ
ครับผมทาได้ชุดเต็มเท่านั้นเดี๋ยวนี้อาจารย์
คัน เออฝันคันคันฝันคิวก็ก็มันก็แม่นของเฮาล่ะ
ครับ
คันฝันบ่แม่นก็มันก็ให้มันยังซุ่มหาหกตัวซุ่มคู่เฮาว่างไปก่อนแล้วจังซี่นะ
ครับผม
ก็อย่าลืมมันบ่
ครับผม
ซุ่มตัวเลขตัวลงทุนไกลเขาอีกเด้
ดู <laughs> อันแม่นที่นั่นอีหลีก็ได้เอ้าจังไรก็
ก็ไปลองมึงเนาะไปเสี่ยงไปฝันมึงผู้ใดฝันดีก็มาบอกกันเด้อ
ครับ
ว่ามันแม่นบ่หรือบ่แม่นมันแม่นหรือบ่แม่นก็ว่าไปตัวนั้นบ่ผู้ไปเอาไปเสี่ยงต่อกันเลย
ครับผม ครับ สาธุนี
ทางอาตมาก็ว่ามั่นใจว่ามันตัวนี้ละ
้ ครับ
เนาะมันบ่
พุ่มวัดพุ่มว่าก็ได้ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อให้เอฟซีก็ได้
พุ่มวัดพุ่มเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก็ มีเพิ่นสิ
ให้เอฟซีเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ
เออเพิ่นสิโดนมาดนมาให้บอกให้บอกให้ฟังก็บ่จักแล้ว
บ่แน่เลยอะ
มันได้ยินแต่เสียงเนาะ
ได้ยินแต่เสียงที่
จักสิเป็นผู้ใดเนาะมันบ่เห็น
ศูนย์ห้าเก้าเด้อศูนย์ห้าเก้าเด้อที
เออ
โอ้ย เขียนว่าบานนี้
ศูนย์ห้าเก้าเด้อวันที่หนึ่งว่า
เออเออวันที่หนึ่งแล้วเกี่ยววันที่หนึ่งแล้ว
เพิ่นบอกว่าสิงหานำบ่ล่ะคือวันที่หนึ่งเดือนรุ่นไปอีกซะอุกอังอยู่ดิ
ที่หนึ่งแล้ว เออวันที่หนึ่งแล้ว
<laughs> ศูนย์ห้าเก้าเด้อวันที่หนึ่งว่าสันเพิ่นบ่บอกเดือนค่อยก็มูดใหญ่ๆอีกก็
อืม
ตีลังกาอีกละค่อยก็ได้
เอาสนเนาะลองเบิ่งเนาะมันบ่
ครับ
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้เนาะมันบ่
ครับ
ทางอันทั้งพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างห้องน้ำ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกุฏิ ห้องน้ำแต่ละห้องกุฏิได้กุฏิเนาะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เด้อครับเด้อมาทำบุญทำทานหรือว่าจังไดก็พี่หน้าเบิ่งไป
ครับ ครับ
ส่วนตัวเลขตัวเบอร์ก็ให้ YouTube เพิ่นลงไปให้แล้ว ตัวนักตัวเบาก็เว้าให้ฟังแล้ว
อืม
ก็อย่าลืม ซื้อบนซื้อล่างซื้อไปกลับมากลับเอาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันบ่แม่นบ่ถูก
ครับ
ปัจจุบันแม่บ่ได้กลับปัจจุบัน
เออเออ
เดี๋ยวน้องมันบ่
ครับ
อืม
เอากัน อย่าฟ้าเว้าเลี้ยงกุฏิถ้าอาจารย์เว้าเลี้ยงห้องน้ำเฮานี่ให้มันแล้วก็เอาห้องน้ำให้มันรอดจังกันน้ำเฮาไป
เอาไปห้องน้ำให้มันแล้วก่อนเนาะมันบ่ เออ
ได้ห้องน้ำก็สิเฮแล้วล่ะก็สิดีใจนำอาจารย์อยู่ดิแต่ได้ซ้ำนี่ผมก็ดีใจนำอาจารย์อยู่นี่ก็ถือว่าโอ้ยคนแห่งอึดเงินอึดทองเนาะยุคนี้เนาะ
ครับ ครับโอ้มัน
แห่งอึดเงินอึดทอง
ลำบากเนาะเพราะเป็นโรคโควิดก็ยัง
ครับ
เพื่อสิได้มาบางคนก็เลิกจ้างเลิกว่าไป
ครับ แห่งอึดเงินอึดทองได้ซ้ำนี่นี่โอ้ยจังว่าผมว่าผมคิดยากนำอาจารย์อยู่จังว่ามาทายถ้ำนี่ เป็นแต่เดียวตนชาติลางคนบ่ถือเลขที่โอนมาก็ได้อาจารย์
อืมหล่นมาสิพ้องไห้เด้มื้อนี่โทรมา
อือฮะให้พร้อม
น้ำตาออกเออ
ไม่
นี่ตุนว่าซั่น
หมายถึงอาจารย์บ่ให้ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็สิให้น้ำเพิ่นนะ
หมอโอ้
เพิ่นให้มาสิให้น้ำเพิ่นห้วยดอก ก็เรียกว่าเจริญพรเจริญพรนะ ทั้งรถน่ะว่า
แต่เหลือตนสั้น
อืม
บ่มีก็อยากหามาเห็นมาสั่ง
ว่ามีก็หามาเฮ็ดเลขก็บ่ถึงแต่ว่าอันนี้ตรวจว่าซั่น
เหลือตนชาตินี้เนาะ
โอ้ย
เอาก็เหลือตนเพิ่นเพิ่นก็เหลือตนเฮาเอาเอาลงไป
ก็เลยฟ้าเบรกไว้ว่าเราสิให้ให้ฟังนะ
ครับ
อีบัวอีบามาแล้วนะเสียง
บ่
เสียงนั้นว่าสิให้มาก็เลยว่า
อย่าให้ทออาตมาสิให้นำก็บ่ว่า <laughs> เอาสั้นตัวก็สรุปว่าคลิปนี้ก็อาจารย์มั่นใจอ่าคือได้ยินเสียงอ่าตอนนั้นรับบ่เป็นฝันบ่อาจารย์เฮ้เครื่องหลับเครื่องตื่น
นั่งอยู่สมาธิอยู่
นั่งสมาธิ โอ้อาจารย์นั่งสมาธิได้ยินเสียงมาให้หน้าว่าในนิมิตซะไป
นั่นได้เมียก็ว่าได้
เนาะ ได้ยินว่า ศูนย์เก้าห้า
เออ
ศูนย์เก้าห้าเด้องวดเลขงวดรางวัลที่หนึ่งว่าที
ว่าซั่น เออรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่ง
งวดรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์เก้าห้าเด้อศูนย์เก้าห้าเด้อ
คันบ้านนี้อาตมาก็เลยมั่นใจว่าเพิ่นว่าซั่นเฮาก็เลยว่า เลขเก้าห้านี่เอาขึ้นบนเราก็ศูนย์ใส่นะ
โอ้เพิ่นก็บ่ได้บอกบนบอกล่างอิหยัง
เออแต่เพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่หนึ่งเด้อ
ครับ
ก็เลยเอาเก้าห้าขึ้นไปเทิงน้ำเอาลงล่างน้ำซะเด้
ครับ อืมครับผม แต่ว่าผมก็รอชุดเต็มคือเขาเด้ออาจารย์เด้อ
เออก็รอเออชุดเต็มก็
ชุดเต็มคันได้ชุดเต็มมากก็บอกผมเนี่ยเด้อ
เออก็เสียมาให้เบิ่งอยู่ดอกชุดเต็ม
เพราะว่าชุดเต็มเขาขังแท้ๆที่สิบห้างวดเนาะ
เออนั่นแหละ
เข้าบนเข้าล่างเนาะ
เทียมบ่ว่าตัวเฮาเน้นเนาะมันว่า
ครับผม
การมันไม่ออกตัวบ่เน้นไป นี่สิออกตัวนี้ก็แฮงดีหลาย
เอามาเปรียบเทียบใช้กันที่ซื้อนี่แหละครับอาจารย์เพราะว่า
เออเปรียบเทียบไปเนาะเจอเพิ่นผู้มักผู้บ่ผู้มักก็
ครับ
ก็ให้เบิ่งไว้เนี่ยสินะเพิ่นบ่
ครับ ถือผิดมันธรรมดาหรอกว่าเพิ่นตัวเลขก็ได้ แต่ว่าเพิ่นความมักนี่แหละ ที่จริงแล้วเจตนาอีหลีก็คือ อยากมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่แหละได้หน่อยได้หลายก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน เออ มืออื่นสร้างเพิ่นก็สิเริ่มมาลงมือ ตั้งเสาตั้งหยังขึ้นเทขุดหลุมเทตอหม้อ
เออ
ตอหม้อเสานี่แหละ
แต่ว่า พวกดินพวกหยังเขาถือว่าจะบ่รถมาพร้อมหรือบ่เนาะรถเกียรรถเบิ่น
เพิ่นก็สิมาเฮ็ดจังไหนแล้วผมก็บ่จักผมบ่แม่นสร้างก่อสร้างผมบ่บ่รู้จักรูปแบบ
เครื่องนาดินนาหยังไป ปล่อยเขาเจ้าเฮ็ดไปแล้วเนาะเฮามีแต่เบิ่งกัน
ครับเฮาก็มาท้าทาย ใต้ เอฟ ซี เบิ่งความคืบหน้าว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดจริง
อืม
เอ่อเฮ็ดจริงสร้างจริงนั่นแหละนะ นะ ลางคนเพิ่นเห็นลางคนเดี๋ยวเห็นเฮากำลังถ่ายทำกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่น้ำตาไหลที่เขาเจ้า
ผู้เพิ่น อืมเพิ่นเพิ่นก็อยากเห็นเนาะผู้เพิ่นทำบุญทำทานแล้วเพิ่นก็อยากเห็นอยากเบิ่งว่าสร้างเฮ็ดเป็นหยังจังซี่นะ
ครับ แม่นเพิ่นก็เป็น